ธรรมบทภาคที่ 6 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องทานอันไม่มีทานอื่นเช่นกับ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 51 เริ่มตั้งแต่อสาทิสทานวตถุเป็นต้นไป อสาทิสทานวตถุ อันว่าเรื่องแห่งทานอันไม่มีทานอันเช่นกับไม่ยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภอสาทิสทานัง ซึ่งทานอันไม่มีทานอื่นเช่นกับกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า นเวกทยิราเทวโลกังวชันติอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารสมเยโดยสมัยเอกสมิงหนึ่งสถานว่าพระศาสดาจริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้วจาริกังสู่ที่จาริก ปัญจสตาภิกขุปริวาโร มีภิกษุมี500เป็นประมาณเป็นบริวารปาวิสีได้เสด็จเข้าไปแล้วเชตวนังสู่พระเชตวัน ราชาอันว่าพระราชาคันตวาเสด็จไปแล้ววิหารัง สู่วิหาร นิมันเตตวาทรงนิมนต์แล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา สัจเจตวาทรงตรัสเตรียมแล้วอาคตุกะทานังซึ่งทานเพื่อภิกษุผู้จรมาปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้น ปโกสีทรงร้องเรียกแล้วชเนซึ่งชนทั้งหลายนาคเรผู้อยู่ในนครว่า ชนานว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในนครปัสสันตุจงดูทานังซึ่งทานเมของเราอิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในนครอาคันตวามาแล้วได้สวายเห็นแล้วทานังซึ่งทานรัญโยของพระราชา นิมันเตตวาทูลนิมนต์แล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาปุณณทิวเสในวันรุ่งขึ้น สัจตวาตรัสเตรียมแล้วทานังซึ่งทานปหินิงสู่ส่งไปแล้วศาสนังซึ่งข่าวสารรัญโยแก่พระราชายาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่า เทโวอันว่าพระองค์ผู้สมุติเทพปัสสตุขอจงทอดพระเนตร ทานังซึ่งทานอัมหากังของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อิติดังนี้เป็นเหตุ ราชาอันว่าพระราชาคันตวาเสด็จไปแล้ว ทิสวาเห็นแล้วทานังซึ่งทานเตสังนาครานังชนานัง ของชนทั้งหลายผู้อยู่ในนครเหล่านั้น จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า ทานังอันว่าทานอุตริตรังอันยิ่งกว่าทานโตกว่าทานมะมะของเรา อิเมหินาคเรหิชเนหิอันชนทั้งหลายผู้อยู่ในนครเหล่านี้กระทำแล้ว อาหังอันว่าเรากริสามิจักทำทานังซึ่งทานปุณอีกอิติดังนี้ สัจเชสี ทรงตรัสเตรียมแล้วทานังซึ่งทานปุณทิวเสปีแม้ในวันรุ่งขึ้น ชนานว่าชนทั้งหลายนาคราปีแม้ผู้อยู่ในนครทิสวาเห็นแล้วต่างทานังซึ่งทานนั้น สัชยิงสู่ตระเตรียมแล้วทานังซึ่งทานปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้น อิติดังนี้แล ราชาอันว่าพระราชาสโกติย่อมทรงอาจ นาคเรชเนปราเชตุงเพื่ออันทรงยังชนทั้งหลายผู้อยู่ในนครให้แพ้ณเอวะหาไม่ได้นั่นเทียว ชนานว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในนครสกลติย่อมอาจ ราชานังปราเชตุงเพื่ออันยังพระราชาให้ทรงแพ้ณหาไม่ได้เอวังด้วยประการฉนี้ อัฏฐครั้งนั้นวาเรในวาระชเถที่หก ชนานว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในนคร ทานังยังทานสตาคุณังอันคูณด้วยร้อยสหัสสคุณังอันคูณด้วยพันวัเทตวาให้เจริญแล้ว ตังทานังอันว่าทานนั้น เกนจีนัสกา เป็นทานอันใครๆไม่อาจวัตตุงเพื่ออันกล่าวว่า อิทางนามวัตถุอันว่าวัตถุชื่อนี้ นาทิย่อมไม่มีทานเนในทานอิเมสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านี้อิติดังนี้ โหติย่อมเป็นยะถาโดยประการใด สัจยิงสู่ตระเตรียมแล้วทานังซึ่งทานเอวังโดยประการนั้น ราชาว่าพระราชาทิสวาทรงเห็นแล้วตังทานังซึ่งทานนั้น จินเตตวาทรงดำริแล้วว่าสเจทว่าอหังอันว่าเรา นัสกิสามิจักไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำทานังซึ่งทานอุตริตรังให้เป็นทานยิ่งกว่าทานโตกว่าทานอิเมสังนาคลานังชนานังของชนทั้งหลายผู้อยู่ในนครเหล่านี้ไส กิ่งประโยชน์ชนังอันว่าประโยชน์อะไรเมของเราชีวิตเตนะด้วยชีวิตอิติดังนี้ จินเตนโตนิปัจฉิ บันทมทรงดำริอยู่แล้วอุปายังซึ่งอุบาย อัฏฐครั้งนั้นเทวีอันว่าพระเทวีมาริกาพระนามว่ามาริกาอุปสังกมิตวาเสด็จเข้าไปเฝ้าแล้วนางราชานังซึ่งพระราชานั้นปุชีทูลถามแล้วว่า มหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้าตวังอันว่าพระองค์นิปโนเป็นผู้บรรทมแล้วเอวังอย่างนี้อสิย่อมเป็นกัสมาเพราะเหตุไร อินทริยานิอันว่าอินทรีย์ทั้งหลายเตของพระองค์ กิรันตานิวิยะเป็นเรากล่าวว่าบอบช้ำแล้วโหนติย่อมเป็นเกนะกรเนนะเพราะเหตุไร อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่า เทวิดูก่อนเทวีอิทานิในการนี้ตวังอันว่าเธอนะ ชานาสีย่อมไม่รู้หรืออิติดังนี้ เทวีอันว่าพระเทวีอาหากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอาหังอันว่าหม่อมฉันนะชานามิย่อมไม่รู้อิติดังนี้ โสราชาอันว่าพระราชานั้น อาโรเจสีตรัสบอกแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความต่างนั้นตัสสาเทวิยาแก่พระเทวีนั้น อัตาครั้งนั้นมาริกาอันว่าพระนางมาริกาอาหากราบทูลแล้วนางราชานางกะพระราชานั้นว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพตะวังอันว่าพระองค์มาจิตยิ อย่าทรงดำริแล้ว ราชาอันว่าพระราชาปฐวิสโรผู้ทรงเป็นใหญ่ในแผ่นดิน นาคเรหีชเนหีอันชนทั้งหลายผู้อยู่ในนคร ปราชยมาโนให้ทรงแพ้อยู่ตยาทิฏฐปุโพวาเป็นผู้อันพระองค์ทรงเคยเห็นแล้วหรือตยาสุตะปุโพวาหรือว่าเป็นผู้อันพระองค์ทรงเคยสดับแล้วกหังทาเนในที่ไหนโหติย่อมเป็น อหังอันว่าหม่อมฉัน สังวิทหิสามิ จักตระเตรียมทานังซึ่งทานเตแก่พระองค์อิติดังนี้ สามัลลิกาอันว่าพระนางมัลลิกานั้น วัตวากราบทูลแล้วอาสารัญโยแก่พระราชานั้น เอวังอย่างนี้อิติด้วยประการฉนี้ อาสาทิสทานังสังวิทหิตุกามตายะเพราะความที่แห่งพระองค์เป็นผู้ทรงประสงค์เพื่ออันทรงตรัสเตรียมซึ่งอาสาทิสทาน อาหากราบทูลแล้วว่า มหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้าตวางอันว่าพระองค์ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษการหิจงให้กระทำนิสีธนมันดปังซึ่งปรำเป็นที่นั่ง อันโตอาวเตในภายในแห่งวงเวียนภิกขุสตานังเพื่อร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้า สาละกรยานิปัทเรหีด้วยไม้เลียบอันบุคคลกระทำแล้วด้วยไม้รังและไม้ขานางทั้งหลาย เสสาภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายผู้เหลือ นิสีทิสันติจักนั่งบหิอาวัตเต ในภายนอกแห่งวงเวียน ตุมเหอันว่าพระองค์ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษกาเรหิจงให้กระทำ เสตชัตตาสตานิซึ่งร้อยแห่งเสวตฉัตรทั้งหลายปัจจะห้า หัตถีอันว่าช้างทั้งหลายปัญจสตามี105เป็นประมาณคเหตวาถือเอาแล้ว ตาหีปัญจ เสตชัตตสตานิ ซึ่งร้อยแห่งเสวตฉัตรทั้งหลายห้าเหล่านั้น ธารยบานาทัสันติจักยืนกั้นอยู่มัทเกเหนือกระหม่อมภิกขุสตานังแห่งร้อยแห่งภิกษุทั้งหลายปัญจนังห้า ตวังอันว่าพระองค์ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษ กาเรหิจงให้กระทำ รัตตสุวรรณ นาวายโยซึ่งเรืออันเป็นวิการแห่งทองอันมีสีสุขทั้งหลายอัฐวา8 ลำหรือทัศวาหรือว่า10 ลำ ตา รัตตสุวรรณนาวายโยอันว่าเรือเป็นวิการแห่งทองอันมีสีสุขทั้งหลายเหล่านั้นภวิสันติจักมี มันดปมัชเชในท่ามกลางแห่งปรำ คติยทีตา อันว่าพระธิดาผู้กษัตริย์เอเกกาพระองค์หนึ่งหนึ่ง นิสีทวาประทับนั่งแล้วอันตเรในระหว่างภิกขุนางแห่งภิกษุทั้งหลายทวินนางสองรูปทวินนางสองรูป ปิงสิสติจักบทคันเทซึ่งของหอมทั้งหลาย คติยทีตาอันว่าพระธิดาผู้กษัตริย์เอเกกาพระองค์หนึ่งพระองค์หนึ่ง อาทายะทรงถือเอาวีชนิงซึ่งพัด วีชยมานา ทัสติ จักประทับยืนทรงพัดอยู่ภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายทเวสองรูปทเวสองรูป ขัตติยธิตโรอันว่าธิดาผู้กษัตริย์ทั้งหลายเสสาผู้เหลือ อาหริตวาทรงนำมาแล้วคันเทซึ่งของหอมทั้งหลาย ปิทาปิเถ อันพระองค์ทั้งทรงบทแล้วทั้งทรงบทแล้ว ปกิปิสันติจักใส่เข้าสุวรรณนาวาสุในเรือเป็นด้วยการแห่งทองทั้งหลาย ตาสุ ขัตติยทีตูสุในพระธิดาผู้กษัตริย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนา ขัตติยทิตโรอันว่าพระธิดาผู้กษัตริย์ทั้งหลายเอกจาบางพวกขเหตวาทรงถือเอาแล้วนิโลปกลาเป ซึ่งกำแห่งดอกอุบลเขียวทั้งหลาย อาโลเลตวา ทรงเคล้าแล้ว สุวรรณนาวาสุปกิตาคันเท ซึ่งของหอมอันพระองค์ทรงใส่เข้าแล้วทั้งหลายในเรือนเป็นวิการแห่งทองทั้งหลาย ภิกขุทรงยังภิกษุทั้งหลายคหาเปสันติจักให้ถือเอา วาสังซึ่งอันอบ หิเพราะว่า คติยทีตโรอันว่าพระธิดาผู้กษัตริย์ทั้งหลาย ชนานางของชนทั้งหลายนาครานังผู้อยู่ในนคร อธิมีอยู่ณเอวะหาไม่ได้นั่นเทียว เสตชตานี้อันว่าเสวตฉัตรทั้งหลายชนานางของชนทั้งหลายนาครานังผู้อยู่ในนครอธิมีอยู่ณหาไม่ได้ หัตถิโนอันว่าช้างทั้งหลายชนานางของชนทั้งหลายนาครานังผู้อยู่ในนคร อธิมิอยู่ณหาไม่ได้ ชนานว่าชนทั้งหลายนาคราผู้อยู่ในนคร ปราชิสันติจักแพ้กรเนหิด้วยเหตุทั้งหลายอิเมหิเหล่านี้ มหาราชาข้าแต่มหาราชเจ้า ตวังอันว่าพระองค์ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษกาเรหิจงให้กระทำเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ ราชานวพระราชาวัตวาตรัสว่าเทวิ ดูก่อนเทวีสาธุอันว่าดีละ วัตถุอันว่าเรื่องกัลยาณังอันงามเต อันเธอกทิตังบอกแล้วอิติดังนี้ ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษกาเรสีให้กระทำแล้วสพังกิจจังซึ่งกิจทั้งปวง ตายะเทวิยากทิตานิยาเมนะเอวะ ตามทำนองแห่งคำอันพระเทวีนั้นกราบทูลแล้วนั่นเทียว ปณะแต่ว่า หัตถีอันว่าช้างเอโกเชือกหนึ่งณปโหติย่อมไม่เพียงพอภิกขุโนแก่ภิกษุเอกัสสะรูปหนึ่ง อาถาครั้งนั้นราชานว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วมาริกังกับพระนางมาริกาว่า พระเทแนะนางผู้เจริญ หัตถีอันว่าช้างเอโกเชือกหนึ่งณปโหติย่อมไม่เพียงพอภิกขุโนแก่ภิกษุเอกัสสะรูปหนึ่ง ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายกริสามะจักทำกิงอย่างไรอิติดังนี้ มาริกาอันว่าพระนางมาริกาปุชีทูลถามแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพ ปัญจหัตถิสตานิ อันว่าร้อยแห่งช้างห้าทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีกิงหรืออิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่า เทวิดูก่อนเทวีปัญจหัตถิสตานิอันว่าร้อยแห่งช้างห้าทั้งหลายอาทิมีอยู่ ปณะแต่ว่าหัตถีอันว่าช้างทั้งหลายอวเสสาตัวเหลือลง ทุถาหัตถิโน เป็นช้างอันโทษประทุษร้ายแล้ว โหนติย่อมเป็น เตหัตถีอันว่าช้างทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาวะเห็นแล้วเทียวภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลาย ทันดาเป็นสัตว์ดุร้ายโหนติย่อมเป็น เวรัมพะวาตาวิยะราวการว่าลมหัวด้วนทั้งหลายอิติดังนี้ มาริกาอันว่าพระนางมาริกาอาหากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอาหังอันว่าหม่อมฉัน ชานามิย่อมรู้ ชาตังขเหตวาติธานัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่ยืนถือเอาซึ่งร่ม ทุตถาหัตถีโปตกัสสะแห่งช้างผู้ลูกน้อยผู้อันพุทธสลายแล้วเอกสะตัวหนึ่ง อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาปุชีตรัสธรรมแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายทเปสามะ จักพักไว้ นางหัตถิโปตกังซึ่งช้างผู้ลูกน้อยนั้น กัตถาฐาเนในที่ไหน อิติดังนี้ มัลลิกาอันว่าพระนางมัลลิกาอาหากราบทูลแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายทเปสามะจักพักไว้หัตถิโปตกังซึ่งช้างผู้ลูกน้อย สันติเก ในสำนัก อังคุลิมาลสะของพระองคุลิมานอายสะผู้เป็นเจ้าอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาราชปุริสังทรงยังราชบุรุษกาเรสีให้กระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น หัตถิโปตโกอันว่าช้างผู้ลูกน้อยปคิปิตวาใส่เข้าแล้ววาลทิงซึ่งหางอันตรสัตถิมหีในระหว่างแห่งขา กันเนยังหูทั้งหลายอุโพทั้งสอง ปาเตตวาให้ตกแล้ว นิมมิเลตวาหลับแล้วอาคีนิซึ่งในตาทั้งหลายอัฏฐาสิได้ยืนแล้ว มหาชโนอันว่ามหาชนวัตวากล่าวแล้วว่า อายังอากาโลอันว่าอาการนี้อากาโลเป็นอาการ จันดาหัตถิโน ของช้างตัวดุร้ายเอวรูปัสสนามะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูป โหติย่อมเป็น อังคุลิมารัตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าองคุลิมานอายสมาผู้มีอายุกโรติย่อมกระทำได้อิติดังนี้ โอโลเกสี แลดูแล้วเถระสาเสตาชตาหัตถิงเอวะ ซึ่งช้างตัวทรงไว้ซึ่งเศวตฉัตรเพื่อพระเถระนั่นเทียว ราชาอันว่าพระราชาปริวิสตวาทรงอังคาสและภิกขุสังฆังซึ่งหมู่แห่งภิกษุพุทธประมุขขังมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ปณิตาหาเรนะด้วยพระกยาหารอันประณีต วัติตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาหากราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญยังวัตถุอันว่าวัตถุใด ทานเคในโรงแห่งทานอิมัสมิงนี้ กัปปิยภัณฑ์ดังวาเป็นกัปปิยภัณฑ์หรืออกัปปิยภัณฑ์ดังวาหรือว่าเป็นอกัปปิยภัณฑ์โหติย่อมเป็นอหังอันว่าหม่อมฉัน เทมิย่อมถวาย ตังวัตถุงซึ่งวัตถุนั้นสัพพังทั้งปวงตุมหากังเอวะแก่พระองค์ทั้งหลายนั่นเทียวอิติดังนี้ ปณะก็ จุตสาโกติทนังอันว่าทรัพย์มีโกฏ14เป็นประมาณ ปริจัตตังเป็นทรัพย์อันพระราชาทรงบริจาคแล้วเอกาทิวเสนะเอวะโดยวันเดียวนั่นเทียวโหติย่อมมีทาเนในทานตัสมิงโขนั้นแลปณะก็วัตถุนี้อันว่าวัตถุทั้งหลายจัตตาริสี อิติคือ เสตชตังอันว่าเสวตฉัตรนิสีธนบัลลังโกอันว่าบัลลังก์เป็นที่ประทับนั่งอาทาลโกอันว่าเชิงบาทปาทะปีทโกอันว่าต่างน้อยเป็นที่รองซึ่งพระบาทอนัคคานิเอวะเป็นของหาค่าไม่ได้นั่นเทียวอเหสุงได้มีแล้วสัตถุเพื่อพระศาสดา ปุคโลอันว่าบุคคลสมโถผู้สามารถ เอวรูปังทานังกตวาพุทธานังทานังนามธาตุง เพื่ออันกระทำแล้วซึ่งทานมีอย่างนี้เป็นรูป ถวายชื่อซึ่งทานแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายณอโหสิไม่ได้มีแล้วปุณอีก เตนะเอวะกรเนนะเพราะเหตุนั้นนั่นเทียว ตังทานังอันว่าทานนั้นปัญญายิปรากฏแล้วว่า อาสาทิสทานังอันว่าอาสาทิสทานอิติดังนี้ กิระได้ยินว่าตังทานังอันว่าทานนั้น โหติเอวะย่อมมีนั่นเทียวสัพพพุทธานังแก่พระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหลายเอกวารังสิ้นวาระหนึ่ง อิทธิอันว่าหญิงเอวะนั่นเทียว สังวิทหติย่อมจัดแจง สัตถุจาแก่พระศาสดาด้วยสัพเพสังภิกขุนางจะแก่ภิกษุทั้งหลายทั้งปวงด้วย ปณะก็ อมัจจาอันว่าอมาตย์ทั้งหลายทเวสองอิติคือ กาโลจาอันว่าอมาตย์ชื่อว่ากาละด้วยชุนโหจาอันว่าอมาตย์ชื่อว่าชุนหะด้วย รัญโยของพระราชาอเหสุงได้มีแล้ว เตสุทวีสุอมเจสุในอมาตย์ทั้งหลายสองเหล่านั้นหนา กาโล อันว่าอมาตย์ชื่อว่ากาละจินเตสิเคลว่า อโหโอปริหารนี้อันว่าความเสื่อมรอบราชกุลสาแห่งราชตระกูล จุทัสสะโกติทนังอันว่าทรัพย์มีโกฏ14เป็นประมาณขชติย่อมถึงขยังซึ่งความสิ้นไป เอกาทิวเสนะเอวะโดยวันเดียวนั่นเทียว อิเมภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้พุนชิตวาฉันแล้วทานังซึ่งทานอิมังนี้คันตวาไปแล้วนิปปนานอนแล้วนิชายิสันติจากประพฤติหลับอโหโอ ราชกุลังอันว่าราชตระกูลนัตถังฉิบหายแล้วอิติดังนี้ ปานะส่วนว่าชุนโหอันว่าอมาตย์ชื่อว่าชุนหาจินเตสิคิดแล้วว่าอโหโอทานังอันว่าทานรัญโยของพระราชา หิก็ เกณจิอันใครใครอธิเตนะผู้ไม่ดำรงอยู่แล้วราชภาเวในความเป็นแห่งพระราชา นะสกาไม่อาจทาตุง เพื่ออันถวายทานังซึ่งทานเอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูป ราชาอันว่าพระราชาอเทนโตนามะชื่อว่าผู้ไม่พระราชทานอยู่ปติงซึ่งส่วนบุญสัพพสตานางแก่สัตว์ทั้งปวงทั้งหลายนัตถิย่อมไม่มีปณะ ก็อหังอันว่าเราอนุโมทามิย่อมอนุโมทนาทานังซึ่งทานอีทางนี้อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาคันหีทรงรับแล้วปตังซึ่งบาท อนุโมทนาถายะเพื่อต้องการแก่การอนุโมทนา พระตากิจาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งกิจด้วยพระสัตถุแห่งพระศาสดา สถานว่าพระศาสดาจินเตสีทรงดำริแล้วว่า มหาทานังอันว่าทานใหญ่รัญญาอันพระราชา มโหคังปวัตเตนเตนวิยะ ผู้เราก็ว่ายังห่วงน้ำใหญ่ให้เป็นไปทั่วอยู่ทินนางทรงถวายแล้ว มหาชโนอันว่ามหาชนอสขินุโข ได้อาจแล้วหรือหนอแล จิตตังภาษาเทตุงเพื่ออันยังจิตให้เลื่อมใสอุทหุหรือว่ามหาชโนอันว่ามหาชน โนอสขีไม่ได้อาจแล้วจิตตังภาษาเทตุงเพื่ออันยังจิตให้เลื่อมใสอิติดังนี้ โสสัทธาอันว่าพระศาสดานั้นยตวาทรงทราบแล้ว เตสังอมจานังจิตตวารัง ซึ่งวาระแห่งจิตของอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น ยตวาทรงทราบแล้วว่าสเจทว่าอาหังอันว่าเรา กริสามิจักธรรมอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนาอนุจวิกังอันสมควร ทานัสสะแก่ทานรัญโยของพระราชาไส มุทาอันว่าศีรษะกาลสะของอมาตย์ชั่วกาละ ผลิสติจักแตกสัตถาโดยส่วนเจ็ด ชุนโหอันว่าอมาตย์ชื่อว่าชุนหาปฏิทิสติจักตั้งอยู่เฉพาะโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผลอิติดังนี้ ปฏิจจาทรงอาศัยแล้วอนุกัมปังซึ่งความอนุเคราะห์กาเลในอมาตย์ชั่วกาละ วัตวาตรัสแล้ว จตุปัตถิกังคาถังเอวะ ซึ่งพระคาถาอันประกอบแล้วด้วยบทสีนั้นเทียวรัญโยแก่พระราชา เอวรูปังทานังทัตวาทิตัสสะ ผู้ทรงถวายแล้วซึ่งทานมีอย่างนี้เป็นรูปประทับยืนแล้ว อุทายะเสด็จลุกขึ้นแล้วอาสนะจากอาสนะคโตเสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหาร ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุถามแล้วองคุลิมาลเถรังซึ่งพระเถระชั่วองคุลิมานว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุตวังอันว่าท่านทิสวาเห็นแล้ว ทุตหัตถิงซึ่งช้างตัวอันโทษประทุษร้ายแล้ว ชะตังทาเรตวาทิตัง ตัวยืนกั้นแล้วซึ่งชาด พายัตสี ย่อมกลัวกิงนุโขหรือนอแลอิติดังนี้ อังคุลิมาลัตเถโรพระเถระชื่อว่าองคุลิมานอาหากล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอาหังอันว่ากระผมณพายามิย่อมไม่กลัวอิติดังนี้ แต่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาอาหากราบทูลแล้วว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอังคุลิมาโลอันว่าพระองคุลิมานพยากโรติย่อมพระยากรอันยังซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่วอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอังคุลิมาโลอันว่าองคุลิมานพายติย่อมกลัวนะหามิได้ หิเพราะว่าภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย มะมะปุตตะสริสาผู้เช่นกับด้วยบุตรของเรา เชตกาอุสภะสริสาผู้เช่นกับด้วยโคผู้ตัวเจริญที่สุดอันตเรในระหว่างขีณาสวะอุสภาวัง แห่งโคผู้คือบุคคลผู้ขีณาสพทั้งหลาย นาพายันติย่อมไม่กลัวอิติดังนี้ อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถา พรามณวรรเคในพรามณวรรคว่า อหังอันว่าเรา พรูมิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคล อุสพังผู้องอาจปวรังผู้ประเสริฐวีรังผู้แกล้วกล้า มเหสิงผู้แสวงหาซึ่งคุณใหญ่โดยปกติ วิชิตาวินังผู้ชนะโดยวิเศษแล้ว อเนชังผู้ไม่หวั่นไหว นหาตกังผู้อาบแล้วพุทธังผู้รู้แล้วต่างนั้น พรามนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้